ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
各位听众大家好
各位听众，大家好。
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผมถากุลพัฒน์ภัทรศินอังกูล
ดิฉันปิญชาสาเกต
ในวันนี้นะครับเป็นตอนที่ 11 มีชื่อตอนว่าเดินเล่น
散步。
เราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ 亲爱的，你吃饱了吗？
我吃饱了，你呢？
我也吃饱了。
我们先休息一下，半个小时后我们去散步。
我们走路到对面的步行街去逛逛好吗？
可以，我休息好了，我们走吧。
走路的时候要靠边走，不要一边走路一边玩手机。
好的，我知道了。走路的时候要看路，小心注意来往的车辆。
非常好，我给你买瓶水喝，口渴吗？
渴了，但我要不冰的水，谢谢。
你的鞋带掉了，我帮你系上。
谢谢你，有你在身边真好。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยค ประโยคแรกนะครับ คุณผู้ชายพูดว่า
亲爱的，你吃饱了吗？
亲爱的，你吃饱了吗？ที่รัก คุณทานอิ่มแล้วหรือยัง ภาษาจีนพูดว่า亲爱的亲爱的ที่รัก亲爱的亲爱的ประโยคต่อไปนะครับ คุณทานอิ่มแล้วหรือยัง你吃饱了吗คุณหนีหนีกิน ทาน รับประทาน吃吃กินอิ่ม ทานอิ่ม吃饱吃饱แล้วหรือยัง ใช้ในประโยคคำถามนะครับ了吗了吗แล้วหรือยัง คุณกินอิ่มแล้วหรือยัง你吃饱了吗你吃饱了吗ทวนอีกครั้งนะครับ ที่รักครับ คุณทานอิ่มแล้วหรือยังพูดว่า
亲爱的，你吃饱了吗？
亲爱的，你吃饱了吗？
ประโยคต่อไปนะครับ แฟนผู้หญิงตอบว่า
我吃饱了，你呢？
我吃饱了，你呢？ฉันกินอิ่มแล้ว แล้วคุณล่ะ ฉันกินอิ่มแล้ว ฉันทานอิ่มแล้ว พูดว่า我吃饱了我吃饱了ฉัน我กินอิ่ม ทานอิ่ม吃饱吃饱กินอิ่มแล้ว ทานอิ่มแล้ว吃饱了吃饱了ฉันกินอิ่มแล้ว我吃饱了我吃饱了ย้อนถามนะครับ แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะคะ你呢你呢ล่ะ呢呢แล้วคุณล่ะ你呢你呢ทวนอีกครั้งนะครับ ฉันกินอิ่มแล้ว แล้วคุณล่ะ พูดว่า
我吃饱了，你呢？我吃饱了，你呢？
ผมก็กินอิ่มแล้วเหมือนกัน
我也吃饱了。
我也吃饱了ผมก็กินอิ่มแล้ว ผม我吃饱了吃饱了เหมือนกัน ด้วยเหมือนกัน也也วางไว้ที่ด้านหน้าคำกริยานะครับ ฉันก็กินอิ่มแล้วเหมือนกัน พูดว่า我也吃饱了我也吃饱了ทวนอีกครั้งนะครับ
我也吃饱了。我也吃饱了。
ประโยคต่อไปนะครับ คุณผู้หญิงพูดว่า
我们先休息一下，半个小时后我们去散步。
我们先休息一下，半个小时后我们去散步。
เราพักกันก่อนสักครู่ อีกสักครึ่งชั่วโมง เราค่อยออกไปเดินเล่นกัน เราพักกันก่อนสักครู่ พูดว่า我们先休息一下เรา พวกเรา我们我们ใส่คำว่าเมินเข้าไปนะครับ มีความหมายเป็นพหูพจน์ พวกเรา我们我们พัก พักผ่อน休息休息พักผ่อนก่อน先休息先休息สักหน่อย สักครู่ สักประเดี๋ยว一下一下เราพักผ่อนกันก่อนสักครู่我们先休息一下我们先休息一下ประโยคต่อไปนะครับ อีกสักครึ่งชั่วโมง พวกเราค่อยออกไปเดินเล่นกัน อีกสักครึ่งชั่วโมง พูดว่า半个小时后半个小时后หลังจากนี้ ค่อย 后后
สถานีวิทยุศึกษา
หลังจาก ครึ่งชั่วโมง ภาษาจีนพูดว่า半个小时半个小时ชั่วโมง小时小时ครึ่ง半半คำลักษณะนามของชั่วโมงออกเสียงว่าเกะเกะครึ่งชั่วโมง ทวนอีกครั้งนะครับ พูดว่า半个小时半个小时อีกครึ่งชั่วโมง หลังจากนี้ครึ่งชั่วโมงพูดว่า半个小时后半个小时后เราค่อยออกไปเดินเล่นกัน我们去散步我们去散步เรา พวกเรา我们我们ไป ออกไป 去去 เดิน เดินเล่น ซ่านปู้ ซ่านปู้ ไปเดินเล่น ไปเดินจ็อกกิ้ง 去散步去散步 เราออกไปเดินเล่นกัน我们去散步我们去散步 อีกสักครึ่งชั่วโมง พวกเราค่อยออกไปเดินเล่นกัน半个小时后我们去散步半个小时后我们去散步ทวนทั้งประโยคอีกครั้งนะครับ
我们先休息一下，半个小时后我们去散步。我们先休息一下，半个小时后我们去散步。
ประโยคต่อไปนะครับ
我们走路到对面的步行街去逛逛，好吗？
我们走路到对面的步行街去逛逛好吗？เราไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินฝั่งตรงข้ามกันดีไหม เรา พวกเรา我们我们ไปเดินเล่น走路走路เดิน走走ถนน ท้องถนน ลู่ ลู่ เดินเล่น เดินไปตามทาง走路走路พวกเราเดินเล่น เราไปเดินเล่น我们走路我们走路ถนนคนเดินภาษาจีนเรียกว่า步行街步行街ตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม对面对面ถนนคนเดิน ฝั่งตรงข้าม เรียกว่า对面的步行街对面的步行街ไป 去去 เดิน เดินเล่น กว้าง กว้าง เดินเล่น พูดว่า กว้างกว่าง กว้างกว่าง ดี ดีไหม好吗好吗เดินเล่นกันดีไหม พูดว่า 逛逛好吗逛逛好吗เราไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินฝั่งตรงข้ามกันดีไหม พูดว่า我们走路到对面的步行街去逛逛好吗ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
我们走路到对面的步行街去逛逛好吗？我们走路到对面的步行街去逛逛好吗？
ประโยคต่อไปนะครับ
可以，我休息好了，我们走吧。
可以，我休息好了，我们走吧。ได้ค่ะ ฉันพักเสร็จแล้ว เราไปกันเถอะ ได้ ได้ค่ะ可以可以ได้ฉันพักเสร็จแล้ว我休息好了我休息好了พัก พักผ่อน休息休息เสร็จ เรียบร้อย好好แล้ว 了了พักผ่อนเสร็จแล้ว พูดว่า休息好了休息好了ฉันพักเสร็จแล้ว我休息好了我休息好了เราไปกันเถอะ我们走吧我们走吧เรา พวกเรา我们我们ไป ออกเดินทาง走走เถอะ เถอะค่ะ ป่ะ ป่ะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะค่ะ 走吧
สถานีวิทยุศึกษา
走吧เราไปกันเถอะ我们走吧我们走吧ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
可以，我休息好了，我们走吧。可以，我休息好了，我们走吧。
ประโยคต่อไปนะครับ
走路的时候要靠边走，不要一边走路一边玩手机。
走路的时候要靠边走，不要一边走路一边玩手机。ขณะเดินต้องชิดริมถนน อย่าเดินไปเล่นมือถือไป ขณะเดินต้องชิดริมถนนพูดว่า走路的时候要靠边走。ขณะ ขณะที่ ตอนที่的时候的时候เดิน เดินตามถนน走路走路ขณะเดินถนนหรือขณะเดิน走路的时候走路的时候ชิด ติด เข้า เข้า ติดถนน ชิดริมถนน เข้าเปียน เข้าเปียน หมายถึงชิดริม เดินตามริมถนน เข้าเปียนโจ เข้าเปียนโจ ขณะเดินต้องชิดริมถนนพูดว่า走路的时候要靠边走。走路的时候要靠边走。ประโยคต่อไปนะครับ อย่าเดินไปเล่นมือถือไปพูดว่า不要一边走路一边玩手机。อย่า ห้าม 不要不要อย่า เดินถนน เดินตามทาง走路走路เล่นมือถือ玩手机玩手机เล่นหวานหวานมือถือเรียกว่า手机手机เล่นมือถือ玩手机玩手机เดินไปเล่นมือถือไป一边走路一边玩手机。
一边走路一边玩手机。一边一边แปลว่าพลางจุดๆพลางเดินไปพลางเล่นมือถือไป หรือ เดินไปเล่นมือถือไปพูดว่า一边走路一边玩手机ทวนอีกครั้งนะครับ พลางเดินไปพลางเล่นมือถือไป一边走路一边玩手机อย่าเดินไปเล่นมือถือไป不要一边走路一边玩手机不要一边走路一边玩手机ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
走路的时候要靠边走，不要一边走路一边玩手机。走路的时候要靠边走，不要一边走路一边玩手机。
ประโยคต่อไปนะครับ
好的，我知道了。走路的时候要看路，小心注意来往的车辆。
好的，我知道了。走路的时候要看路，小心注意来往的车辆。ได้ค่ะ ฉันรู้แล้ว เวลาเดินต้องมองถนน ระมัดระวังรถลาที่สวนทางมาด้วยล่ะ ได้ค่ะ ได้好的好的ฉันรู้แล้ว ฉันทราบแล้ว我知道了我知道了รู้ ทราบ知道知道ฉันรู้แล้วพูดว่า我知道了我知道了เวลาเดินต้องมองถนน走路的时候要看路เวลาเดิน走路的时候走路的时候ต้องมองถนน要看路要看路ต้อง จำเป็นต้อง要要มองถนน ดูถนน ข้านลู่ ข้านลู่ เวลาเดินต้องมองถนนพูดว่า走路的时候要看路走路的时候要看路ระมัดระวัง小心注意
สถานีวิทยุศึกษา
小心注意รถราที่สวนทางมา来往的车辆来往的车辆รถ รถยนต์车辆车辆สวนทางมา来往来往รถลาที่สวนทางมา来往的车辆来往的车辆ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
好的，我知。走路的时候要看路，小心注意来往的车辆。好的，我知道了。走路的时候要看路，小心注意来往的车辆。
ประโยคต่อไปนะครับ
非常好，我给你买瓶水喝，口渴吗？
非常好，我给你买瓶水喝，口渴吗？ดีมากครับ ผมซื้อน้ำให้คุณดื่ม หิวน้ำไหม ดี ดีมากพูดว่า非常好非常好ผมซื้อน้ำให้คุณดื่ม我给你买瓶水喝。我给你买瓶水喝。ผมซื้อให้คุณ我给你买我给你买ซื้อให้คุณ给你买给你买น้ำ水水ขวด สักขวดผิงผิงดื่ม喝喝ผมจะซื้อน้ำสักขวดให้คุณดื่มพูดว่า我给你买瓶水喝我给你买瓶水喝หิวน้ำไหม กระหายน้ำไหม พูดว่า口渴吗口渴吗ทวนอีกครั้งนะครับ
非常好，我给你买瓶水喝，口渴吗？非常好，我给你买瓶水喝，口渴吗？
ประโยคต่อไปนะครับ
渴了，但我要不冰的水，谢谢。
渴了，但我要不冰的水，谢谢。
หิวค่ะ แต่ฉันขอน้ำไม่เย็นนะ ขอบคุณค่ะ หิวน้ำ กระหายน้ำ渴了渴了แต่ แต่ว่า但但น้ำ水水น้ำไม่เย็น不冰的水不冰的水แต่ฉันขอน้ำไม่เย็นนะ但我要不冰的水但我要不冰的水ขอบคุณ谢谢谢谢ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
渴了，但我要不冰的水，谢谢。渴了，但我要不冰的水，谢谢。
ประโยคต่อไปนะครับ
你的鞋带掉了，我帮你系上。
你的鞋带掉了，我帮你系上。เชือกรองเท้าของคุณหลุด ผมมัดให้นะครับ เชือกรองเท้า鞋带鞋带เชือกรองเท้าของคุณ你的鞋带你的鞋带หลุด掉了掉了เชือกรองเท้าของคุณหลุด你的鞋带掉了你的鞋带掉了ผมมัดให้คุณนะครับ我帮你系上我帮你系上มัด系上系上ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
你的鞋带掉了，我帮你系上。你的鞋带掉了，我帮你系上。
ประโยคสุดท้ายนะครับ
谢谢你，有你在身边真好。
谢谢你有你在身边真好ขอบคุณมากเลยค่ะ มีคุณอยู่ข้างๆ ช่างดีจังเลย ขอบคุณ谢谢你
สถานีวิทยุศึกษา
谢谢你มีคุณอยู่ข้างๆ有你在身边有你在身边ช่างดีจริงๆ真好真好ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
谢谢你，有你在身边真好。谢谢你，有你在身边真好。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ พักผ่อน
休息，休息。
เดินเล่น
散步，散步。
อิ่ม
饱，饱。
กระหายน้ำ
渴，渴。
ถนนคนเดิน
步行街，步行街。
เดินเท้า เดินด้วยเท้าเปล่า
走路，走路。
ชิดขอบ ชิดริมถนน
靠边，靠边。
มือถือเรียกว่า
手机，手机。
ระวัง ระมัดระวัง
小心，小心。
และคำสุดท้ายนะครับ ให้ความสำคัญ
注意，注意。
จบแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ สวัสดีครับ
各位听众，我们下次再见。
各位听众我们下次再见。